สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งพี่น้องครับ หลังจากที่เปลี่ยนน้ำปลาดุกไปแล้วครับ น้ำใสติ่งลิงระบาดนี่ฝนตกมา น้ำหลายขนาดพี่น้องเอ้ยบาดนี่เพิ่นบ่ได้ยินเสียงพ่อใหญ่แก้ว <laughs> พ่อใหญ่แก้วมาเบิ่งปลาดุกครับพี่น้องครับ เบิ่งได้ยินเสียงคนมามันมาแล้วพี่น้องเอ้ยปลาดุกจานร้อยนะครับ โอ้ยคุณน่ะ เปลี่ยนน้ำเมื่อวานนี่ครับกับเชฟใหม่นะครับเนี่ยก่อนจะกึมอยู่ในมีแต่ปลาดุกเลยพี่น้องเนี่ย ได้ยินเสียงพ่อใหญ่แก้วมันมาแล้ว เอาใบมันสิอันเอาใบอย่างใบผงชูรสไปมันลงลุยว่างั้น บางทีเราได้ยินเสียงคนมาพี่น้องครับ เห็นตัวใสจิ๋วริ้วเลยบัดนี่ หลังจากที่เมื่อวานนี่น้ำขุ่นๆเขียวๆอยู่ครับมื้อนี้ใสแล้วครับพี่น้อง นะครับ เนี่ย ปลาดุกปลาดุก ฝนกับบ่ทันเศร้าพี่น้องเอ้ยฝนแห้งหลายสองมื้อสามมื้อละว่าสิออกเมื่อหน้า พาทีมงานออกไปนั่งไล่สวดเหรียญอยู่หน้าบ่สนอก นะครับ วนเวียนอยู่น้ำหนองปลาดุกนี่ล่ะมื้อนี้นั่นมาพี่มันก็นำมาอีก กับหัวอาหารน่ะมาให้มา พวกน่ะบางทีล่ะพี่น้องเอ้ยมาเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นกึมเป็นกึมอยู่นี่ พระแก้วกับหัวอาหารมาแม่ มันคือน้ำข่อยดีแท้ ปลาได้พี่น้อง <laughs> ดำๆคือมึกอยู่นี่ว่ามันหยังนี่นี่ นั่นพระแก้วเรามาแล้วครับหัวอาหาร นี่ น้ำใสๆเลยเห็นโตชัดเจนพี่น้องครับนี่เป็นหมู่เป็นหมู่เลยนี่โอ้ แน่นอนแน่นอน พ่อใหญ่แก้วเราหัวขวนเลยแล้วเอา ขึ้นมาเป็นหมู่เลยครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวอึมๆเบิดแหละ <laughs> กำเดียวนั่น
สองกำ
โอ้โถ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยความสุขแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ เลี้ยงปลา นะครับพอได้เบิ่งได้แย่งมัน นะครับ อยู่หน้าเฮือนหน้าซ่านนี่แหละเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงไกลดอก นะครับ แต่อยู่หน้านั่นปลาตะเพียนล้วนๆ ปีนี้นะครับพี่น้อง แต่อยู่เฮือนนี่คือเลี้ยงปลาดุกนะครับ โอ้ยพุ่นน่ะพ่อใหญ่แก้วเอ้ยตาสวรรค์เนาะ เอาพอได้เบิ่งในแย่งมันพี่น้องนะครับ ความสวยความงาม พ่อใหญ่แก้วกำบานในกำหนึ่งวันพี่น้องเบิดเลยแกบเลยนะครับ ลมแห้งพี่น้องครับ ฝนก็เพราะฝนลมก็เพราะลม นะครับเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนนะครับ เปียกย่ำแยะย่ำแยะ ปลากับน้ำข้นครับพี่น้องเนี่ย ข้นไปใส่ปลากับน้ำข้นมาเนี่ย พักกันพักเที่ยงบ่หรือจังไหนเด้อน่ะ โอ้ผสมปูน เพิ่นก่อสร้างเฮือนครับพ่อใหญ่แก้วเพิ่นเลยย่างมาเล่นน้ำนะครับ มาเบิ่งป่าเพิ่นว่านะครับนี่ครับพี่น้องครับ เอามือลงบ่ได้ย่านเงียงมันถืก บรรยากาศฝนตกลินมานั่งดูปลาดุกกันนะครับ พี่น้องครับ โอ้ ว่าสิออกเมื่อหน้าครับถ้าเชฟใหม่เพิ่นไปหาเห็ดอยู่ พาเมียไปหาเห็ดเชฟใหม่ มื้อนี้วันอาทิตย์บ่ได้ส่งของ นะครับมื้ออื่นพุ่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อผู้เพิ่นสั่งของมานะครับเพราะว่าสิเป็นเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่นะครับที่เพิ่นสั่งมาจิปูมนะครับ เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่จิโปมแล้วก็อีหยังอีก หั่งต่อนะครับที่เพิ่นสั่งมาหลายๆคนหลายๆเจ้านะครับเดี๋ยวมื้ออื่นยังสิได้ส่งนะครับมื้ออื่นวันจันทร์แต่มื้อนี้วันอาทิตย์ก็ ว่ากับวันเสาร์เมื่อวานน่ะหยุดพักผ่อนทั้งฝนตกพร้อมนะพี่น้องนะครับตลาดก็บ่ได้ไปเลาะ นะครับเลาะช่วงนี้ก็มีเห็ดล่ะครับหลาย เห็ดหลายแนวแล้วก็จิโปมก็หลายครับยามนี้นะครับหั่งต่อมื้อนี้นะครับพี่น้องนะ เอาอันใดก็จังสั่งมาเพิ่มเติมจานร้อยเนาะ นะครับเบอร์โทรกับจานร้อยให้ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับที่ ผู้ใดสนใจอันไหนก็สั่งมาก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยนะครับ สวยจักหน่อยจังสิออกเมื่อหน้า นะครับพี่น้อง นะกินข้าวเที่ยงข้าวเพลข้าวง่ายแล้วเวลาสิได้ออกเมื่อหน้านะครับ แต่ตอนนี้ ถ้าทีมงาน ว่าสิพากันไปไล่สดอยู่ทงหน้าพี่น้องครับบรรยากาศฝนตกลิ้นหาบักสะจวดไปนั่งเป็กอยู่ทงหน้าคือสิม่วนสดอก ปิ้งปลาอยู่หน้าซีมเบิ่งนะครับ เอาเบ็ดไปสิดเบิ่งนะครับเดี๋ยวเจ้านายถ่าติดตามไล่สดนะพี่น้องเด้อพุ่นละช่วงสวยๆจังหน่อยพุ่นละนะครับ เดี๋ยวจารย์ร้อยสิพาทีมงานออกเมื่อไล่สดอยู่ทงหน้า นะครับถ้าเพิ่นไปหาเห็ดหาหวนอยู่ นะครับ ช่วงนี้ฝนตกดูเห็ดออกหลายว่าซั่นเขาเจ้าก็เลยออกไปหาเห็ดกันสนั่นนะครับ นี่ โอ้ย น้องปลาน้องปลา สวรรค์ปลาดุกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งมุมสูงครับ ใหญ่แล้วรวยไล่รวยไล่ละเกลืออาหารน้ำกับบ่ท่าน กินดีครับพี่น้องเอ้ย นะครับ กำวานลงไปบาทเดียวเท่านั้นสั่วเบิดนะครับช่วงนี้กำลังเล็ง เพราะว่าเดือนหน้าก็จะได้ขายแล้วเดือนหน้าจะได้จับขึ้นมาพี่น้องผู้เพิ่นอยากได้ นะครับ เพราะว่าเดือนหน้าสิมีบุญเขายังก็บุญเขาสากเขาพระรับดินเนาะเดือนหน้าเนาะ นะครับเดือนเก้า เดือนเก้าเดือน10นะครับพี่น้องครับพอดีเลยนะครับสิงหา เมื่อวานนี่สูบน้องกันนะครับ มวนกุ๊บทิพนะครับเมื่อวานในน้ำเขียวอึมลืมแล้วแต่ว่ามื้อนี้ใสติ่งหนึ่งแล้วครับพี่น้องเนื่องจากว่าฝนมาใส่อีก จะไล่เปิดน้ำใส่หน่อยนึง บัดนี้ฝนตกมากก็เลยได้น้ำเพิ่มอีกหลายเลยนะครับพี่น้องครับ ฮะ เข้ามาทักทายกันเล่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่บ้านอยู่ซองนี่แหละบ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้นะครับ มวนๆซื่นๆอยู่บ้านอยู่ซองนี่แหละนะครับ สำหรับสินค้าที่พี่น้องสั่งมาว่าสิเป็นเห็ดเป็นจิโปมกับถาส่งให้พี่น้องคือเก่านะครับยังมีส่งคือเก่าสำหรับเห็ดสำหรับ ปลาแห้งจังซี่นะครับปลาย้อนแห้งน้ำโขงจังซี่นะครับปลาร้าจังซี่นะครับหรือว่าจะเป็นเจียวข่าเจียวแมงดาจังซี่นะครับพี่น้องก็ยังสั่งมาได้คือเก่าคือเดิมนะครับ สินค้าเฮาก็มีให้พี่น้องตลอดนะครับ หรือว่าจะเป็นของป่าตามฤดูกาลนะครับจารย์ลอยก็ยังหาให้คือเก่านะครับอยู่ตลาดริมโขงนะครับตลาดท่าโขงนะครับพี่น้อง ตลาดริมโขงเขมราฐนะครับ ไปเลาะซูมือนะครับแต่ว่ามื้อนี้กับเมื่อวานฝนตก <laughs> เอ้ย นี่ก็บ่ทันเช้าพี่น้องครับฝนก็ยังมาอยู่เรื่อยๆนะครับป๊อแปะป๊อแปะอยู่นี่ครับเนี่ย แต่กับพาพี่น้องมาเบิ่งทายน้ำใหม่แล้วเป็นแนวใดนะครับเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างปลา สดชื่นดีบ่นะครับปลาหาว ขนาดเลยฝนตกค่ำเพิ่นซึ่งได้น้ำใหม่เพิ่นก็เลยหาว นี่แหละเขาเจ้าว่าหาวปานปลาได้น้ำไหมเขาเจ้าว่าพี่น้องเอ้ยนะครับ ดงเด้งดงเด้งอยู่เนี่ยนะครับ เสียงนกเสียงหนูครับแกดแกดกัดกัดอยู่น้ำหมดนี่ บรรยากาศ บ้านจันร้อยนะครับธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับแนมไปใส่ก็ยังมีปลามีหยังอยู่นะครับต้นหมอกต้นไม้อุดมสมบูรณ์ตัวพี่น้องนะครับนี่แนมไปทั้ง ส่งผลนะครับทางริมโขงทั้งผลครับ เป็นปลาไม้ปลาไหลไปนะครับเฮือนจันร้อยกับมีต้นไม้ต้นหยังครับอุดมสมบูรณ์ นะครับเนี่ย นะครับบ้านป่าเมืองดอนอยู่นะครับพี่น้อง ยัง ธรรมชาติล้วนๆอยู่นะครับบ่คือบ้านในเมืองเพิ่น นะครับเพราะว่าบ้านเฮาบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนอกคอกนาเพิ่นว่า เอิ้นปลาให้พี่น้องเบิ่งซะนิดเด้อนะ <laughs> ให้พี่น้องสะอ่อนน้ำกันซะเด้ปลาดุกนี่พี่น้องมันพอเลี้ยงอยู่ครับ ยามกี่ไร่ก็ได้เบิ่งยามมื้อเช้าเบิ่งยามมื้อแลงนะครับพอชุ่มชื่นหัวใจ นะครับการเลี้ยงปลาเลี้ยงปู นะครับพอได้เบิ่งได้แย่งเพิ่นนะครับ เกิดมากอากสากดำคือมึกอยู่นั่นนะครับพี่น้อง ปลา 2,000 ตัวครับพี่น้องในหนองนี่ นะครับก็ หักซุ่มมันตายแน่ซุ่มหยังออกแดงก็สิเหลือประมาณ 1,700 1,600 1,700 นี่แหละพี่น้องนะครับอยู่ในหนองตอนนี้ นะครับเหลือบ่หลายคือเก่า เพราะว่ากลัวเพิ่นสิใหญ่นะครับก็ตายเบิดแน่นะครับพี่น้อง มาเห็นปลาลอยน้ำก็เลยโอ้ย ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปก็น่าสนุกนะครับ อ่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า มาหาสิเที่ยงแล้วล่ะบ่เช้าดอกสิเพลแล้วว่างานนี้ยินเสียงกองเพลตึมๆแล้วพี่น้อง หลังจากเมื่อวานลงวัดลงว่า นะครับ ขึ้นมาก็เลยได้มาถ่ายน้ำปลานะครับ อีกจักหน่อยสิออกมาหน้าพี่น้องครับกินข้าวเที่ยงข้าวเพลแล้วสิออกมาหน้านะครับสิพาทีมงานไปนั่ง เรียนบรรยากาศฝนตกลิ้นอยู่กลางทุ่งนาพุ่นล่ะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจังไดสิไล่สดสู่พี่น้องเบิ่งคันมันมีคลื่นหลายนะครับพี่น้องครับ ตั้งอยู่หน้านะครับเดี๋ยวถ้าติดตามอีกเทื่อนึงก็แล้วกัน นะครับมื้อนี้พาเบิ่งน้องปลาก่อนนะครับน้องปลาดุกเหมือนเดิม นะครับอ่ะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงกับแฟนคลับ FC สุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกาย นะครับ ให้ห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับพี่น้อง <coughs> นะมาเบิ่งมะม่วงอีกจักหน่อยก่อนนี่มะม่วงมะม่วง เนี่ยมะม่วงสามฤดูเนี่ยเป็นอยู่ตลอดพี่น้องครับเนี่ย ปันตอนเนี่ยเตี้ยนอยู่เนี่ยต้นนั้นก็มี นะครับ หมากน้อยใหม่กำลังขึ้นมาใหม่ก็มีครับเนี่ย กำลังขึ้นใหม่ครับมะม่วง ผลหมากรากไม้ นะครับ สวนหน่อยสวนเล็กมะขามก็กำลังมาพี่น้อง นี่มะขามกำลังมามะขามน้อยจารย์หลอยเปลี่ยนหมากแล้วเด้อ เนี่ยครับมะขามน้อยเป็นหมากแล้วนะครับ พอดีกินส้มครับพี่น้องครับออตอนแอนแตนนะครับกินส้มแซ่บขนาดได้เนี่ย มะขามน้อยเนี่ยสุดยอดเลยนะครับเนี่ย กินส้มกินส้ม นะครับบักฮุงกะกำลังสิเป็นหมาก บักหัวเบิ่งสวนนำกันจักหน่อยก่อนสั่น เนี่ยครับบักฮุงเป็นหมากแล้วแต่ว่าต้นจากเนื่องเสียหาแนวมาค้ำไว้อยู่นี่ ฝนเล็งหลายต้นเพิ่นเลยอยากเห็นนะครับเดี๋ยวจะเอาไม้มาค้ำไว้อยู่ นะครับ <coughs> กันเพิ่นล้มเพิ่นโค่นนะครับพี่น้อง อ้าวสบายดีอยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนนะครับ ห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนพี่น้องนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ นะครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับสู้ๆนะพี่น้องเด้อสบายดีครับพี่น้องครับ